บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ
บทที่เก้า
บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยาสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหัง ปะโพตัญจะ มหาราชา ตาวังมังโปสถุ โนทีปัง กาเรเทโว สุโปเสธิกินจิเทโว เยสักโก ปัจชังทัสมิง กินเนวา ทัตตาปิยัง กันตัง สารีปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนานะเย มณีจินดาปิยัง จะทะนังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหัง ปะโพตัญจะ มหาราชาตาวังมังโปสถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิ กินจิเทโวเยสโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนา พาหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาอุปสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปะริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหัง ปะโพตัญจะ มหาราชาตาวังวังโปสถุ โนทีปังกาเรเทโว สุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทาสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยัง จะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปาริลาหูปัสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต